สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้เราต้นอายุ fishing เรามาอยู่ที่คลองมหาสวัสดิ์ครับเป็นคลองใกล้บ้านครับขับรถประมาณ 10 นาที ถึงแล้วครับ ก็เห็นน้าๆมากันหลายท่านเยอะมากวันนี้เยอะมากครับเป็นวันอาทิตย์ ก็ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาลองตัวครับ ก็ ว่าจะมีตัวอย่างที่เขาบอกกันไหม อย่างที่น้าๆหลายๆช่องตกกันว่าได้ปลานิล ไซส์สวยๆนะครับ พอทอดกินหรือปลาอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ แดดเดียว ไหมครับ เดี๋ยวเรามาติดตามครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้นอยู่ fishing ด้วยกันครับเดี๋ยวเราไปชมผลงานครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเวียงเหยื่อแล้วครับ ครับนะตัวแรก นี่ครับ หายกับไม่ทันนี่ครับ เดี๋ยว สปาหน่อย นี่ครับขออภัยเสียงรถด้วยนะครับ อยู่ติดถนนเลยครับผม จอดรถริมถนนเลย มาครับนะ สวยๆครับตัวที่สองถ่ายไม่ทันครับ ก็ยังมากันเรื่อยๆครับ แต่ว่าปัญหาคือสวะ และพื้นที่จำกัดของเราครับ ก็ติดตามผลงานเรื่อยๆครับ อาจจะมีปลาสวยๆให้ดูครับผมนะ
ถ่ายได้สวย
ครับนานะครับก็ขออนุญาตย้ายหมายครับเมื่อกี้เราอยู่คลองมหาสวัสดิ์ตอนนี้เราอยู่ ย้ายมาคลองทวีวัฒนาครับ ฝั่ง แถบศาลายานะครับ ก็ หมาย มาสวยครับมาสว่างหน่อย นะครับ ก็ไม่มีสวะครับเมื่อกี้สวะเยอะหลบแต่สวะอย่างเดียวเลยครับไม่ทำอะไรเลย ก็เลยตัดสินใจย้ายมาตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตรงนี้ จะมีตัวไหมนะครับ ติดตามผลงานครับผม
ไอ้ถ่ายพอดี ถ่ายพอดี มาแล้วนะ ดูกันเลย
มาครับนั่นนะ ยุ้ยเอาแล้วครับ ไม่รู้ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับ มาติดตามผลงานครับว่าน้ายุ้ยจะพาตัวเล็กหรือตัวใหญ่
มาครับนะมาครับมาครับ
นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ตะเพียนไปก่อนค้านะยุ้ย
โอ้โห ตัวใหญ่มาก
สวยครับนะ
อะไร อันนี้
มาครับมานะมาครับ นี่ครับมาเร็วมาเร็ว มาเลยครับอยู่เลย นี่ ใส่แว่น
แล้วกลมหายไปเลย ทำไมคันแรกไม่แดงเลยวะคันนู้นน่ะ เดินสุดเลยอะ
เดี๋ยวรถ นะครับนั่นนะสวยๆครับ มุดไปหน่อย นี่ นี่ครับ
เห็นเปล่า
สวยๆครับ
เห็นแล้วมันกิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ล้มเหรอ ไม่ล้มเหรอ พี่จอนเหรอ ไม่ได้กินเลยเกี่ยวตามา
เกือบหลุดอ่ะมันเก่งอ่ะ ช้อน ใหญ่ ช้อนเอาลูกรัก
เกี่ยวมาใหญ่เลยอ่ะ
เกี่ยว รู้ว่าใหญ่เที่ยเกี่ยว คันนั้นติดอะไรอ่ะ
เหรอ
ไอ้ดูที่ขับจอด เปลี่ยนผิดนี้
มาจ้ะก่อนกลับบ้าน กลับอยู่แล้ว
กิน โอ้แม่งทุกคันเลย เก็บ ต่อไป
ครับก็ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆนะครับ ที่ ชื่นชอบแล้วก็ติดตามต้นหนึ่งยุ้ยฟิชชิ่งตลอดมานะครับ ก็ตอนนี้ก็ยอดก็ใกล้ถึงจะถึง1,000 sub แล้ว ก็วันนี้เราก็มาอยู่กันที่คลองทวีวัฒนาครับ เป็นฝั่งศาลายา ครับ ก็ พอได้ตัวครับ พอได้สนุกได้มองคันออกมาได้นั่ง ริมถนนมองคัน ก็โอเคครับ ตอนนี้นายุ้ยก็ทยอยเก็บเบ็ดแล้ว ก็บ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงแล้วครับ ตอนนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้นยูฟิชชิ่งด้วยกันนะครับ วันนี้อาจจะไม่มีปลาให้ชมมากมายนะครับ ก็ พอที่จะ หายคันไม้คันมือครับ ก็ส่วน EP ต่อไปนั้นเราจะไปที่ไหนก็คอยติดตามเรื่อยๆแล้วกันครับ ก็ติดตามไว้กดติดตามไว้ครับ จะได้รู้ว่า ต่อไปเราจะไปไหนครับ ก็เราจะพยายามหาที่ตกปลาใหม่ๆ หาที่ตกปลาหลายๆที่ให้ดูครับ แต่ถ้าไม่มีจริงแล้วอาจจะไปซ้ำๆที่เดิมๆ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นหนึ่งยูฟิชชิ่งด้วยกันครับสำหรับวันนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ นี่ครับนายยุ้ยนายยุ้ยนายยุ้ย บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม